สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราในรายการ World Wide Kids ค่ะ
รายการนี้นะคะ เพื่อนๆเนี่ยจะได้รับทั้งความรู้ ความสนุกสนาน และความบันเทิงมากมายเลยล่ะค่ะ
และยังได้พบกับพวกเราทุกวันอาทิตย์เวลา 7:30 ถึง 8 โมงทางช่อง Daily New TV ค่ะ
และที่สำคัญนะคะ เพื่อนๆเนี่ยจะได้พบกับพวกเราสองคนในรายการนี้ และพวกเราสองคนนะคะก็จะมาแบบน่ารักน่ารักค่ะ
น้ำทองคะยี่หว่าว่าเราสองคนเนี่ยอย่าเพิ่งมาชมตัวเองเลยดีกว่านะคะ เพราะว่าวันนี้ยี่หว่าก็มีข่าวมาฝากเพื่อนๆเลยนะทอง
ข่าวที่ว่าเนี่ยคือข่าวอะไรเหรอคะยี่หวา
ข่าวของยี่หว่านะคะก็คือข่าวฟันค่ะ งั้นยี่หว่าถามน้ำทองหน่อยสิคะ ฟันซี่แรกของคนเราอะแทงเหงือกขึ้นมาตอนเราอายุเท่าไหร่
อายุเท่าไหร่เหรอคะยี่หวา
4 เดือนนะคะเพื่อนๆ
4 เดือนค่ะ
พอฟันของเราเนี่ยแทงขึ้นมาตอนเราอายุ 4 เดือนใช่ไหมคะ เราก็ต้องดูแลกันแล้วค่ะ เพื่อป้องกันเจ้าแบคทีเรีย สาเหตุที่จะทำให้เราฟันผุค่ะ เห็นไหมคะรูปเด็กกำลัง เริ่มมีฟันเริ่มมีฟันขึ้นใช่ไหมคะใช่แล้วค่ะ
สองซี่ค่ะ น่ารักมากเลย
แล้วยี่หวานะคะก็มีวิธีการ ทำให้ฟันเนี่ยสะอาดหรือว่าแข็งแรงมาฝากเพื่อนๆและนับทองด้วยนะคะ
ค่ะ
ข้อแรกค่ะ เราต้องไม่ใช้ช้อนส้อมร่วมกับเจ้าตัวน้อยนะคะ โดยเฉพาะคนที่ฟันผุค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้เจ้าตัวน้อยเนี่ย มีแบคทีเรียเยอะ แล้วก็มันจะมาทำลายฟันซี่แรกของเจ้าตัวน้อยได้เลยล่ะค่ะ และข้อ 2 นะคะ หลังจากฟันซี่แรกขึ้นประมาณ 6 เดือนแล้วนะคะนับทอง เราควรพาเจ้าตัวน้อยไปหาหมอฟันค่ะ เพื่อได้รับคำแนะนำที่ถูกต้องจากคุณหมอนะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ ต้องเริ่มให้เจ้าตัวน้อยใช้แปรงสีฟันได้แล้วนะคะ ใช้แปรงที่เหมาะสำหรับวัยแล้วก็ใช้แปรงเล็กๆนุ่มๆอะค่ะ
ที่มันเสียบเข้าไปในนิ้วใช่ไหมคะ เป็นพลาสติกใสๆ
ใช่แล้วค่ะ นั่นแหละค่ะ
อ๋อ
ต้องแปรงทุกวันก่อนนอนนะคะ เพราะว่าช่วงก่อนนอนเนี่ยน้ำลายจะน้อยแล้วก็ค่าแบคทีเรียเนี่ยจะมาทำลายผิวฟันของเจ้าตัวน้อยได้ง่ายขึ้นค่ะ เห็นไหมล่ะคะ วิธีง่ายๆนิดเดียวเราก็มีฟันที่สวยๆแล้วก็แข็งแรงแล้วล่ะค่ะ
โอ้โห ข่าวของยี่หวานเนี่ยแบบให้ความรู้มากมายเลยนะคะ แต่นี่ค่ะมาดูข่าวของนภพรดีกว่านะคะ
ค่ะ
จะทำให้เพื่อนๆหลายคนเนี่ยได้ตะลึงไปเลยล่ะค่ะว่าทำไมมันถึงแบบ ขนาดนี้เลยอะค่ะ ก็ยี่หวาอยากรู้ไหมนะคะว่ามันเป็นข่าวอะไร
อยากรู้สิคะ
งั้นนับทองขอถามยี่หวาหน่อยได้ไหม
ได้สิ
ว่ายี่หวาเคยเล่น iPad ไหม
เล่นประจำเลย สนุกมากเลยนะทอง
นี่งั้นถ้าเกิดเล่นประจำนะต้องฟังข่าวนี้เลยนะจะได้ระมัดระวังตัวเอาไว้ ก็คือว่าข่าวที่ว่านะคะเพื่อนๆก็คือข่าวเด็กน้อยเล่น iPad ค่ะ แต่ iPad นะคะพลาดตกลงมาใส่ฟันของเด็กคนนั้นทำให้เด็กคนนั้นเนี่ยค่ะ ฟันแบบฟันยับไปเลยล่ะค่ะ
หล่อเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เรื่องก็มีอยู่ว่ามีหนูน้อยชาวไต้หวันคนหนึ่งนะคะ ที่เขากำลังนอนเล่น iPad อยู่เนี่ย นั่นแหละ แต่ว่าเขาเล่นไปเล่นมาแบบเมื่อยมือมากอะค่ะ แบบปวดแขนปวดมือทำให้เขาปล่อย iPad ทำให้ตรงช่วงขอบของ iPad อะค่ะ มากระแทกฟันเลยอะค่ะ แบบ ดูรูปสิคะ โอ้โห
น่าเสียดายเห็นไหมคะ iPad ใช่ไหมคะนั้น
ใช่ค่ะ New iPad ค่ะ แล้วทางหน้าคุณแม่ของเธอนะคะ ก็แทบจะไม่อยากเชื่อเลยละค่ะ ว่าเจ้า iPad เนี่ยมันจะแข็งแรง จนทำให้ฟันของเด็กคนนั้นเนี่ยหักไปหลายซี่เลยละค่ะ
เห็นไหมล่ะคะเพื่อนๆสำหรับคนไหนนะคะที่ชอบเล่น iPad เนี่ยต้องดูเป็นตัวอย่างเลยนะคะ
เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีอะค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
เรื่องนี้นะคะก็เป็นบทเรียนสอนเราเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ ว่าจะทำอะไร จะเล่นอะไร จะเล่นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนี่ย เช่น iPhone iPad อะค่ะ ก็จะต้องระมัดระวังให้มันมากๆนะคะ เราจะได้มีฟันที่สวยๆติดตัวเราเป็นนานๆไงล่ะคะ
ถูกต้องแล้วค่ะนับทอง
เอ๊ยยี่หวา เราก็พูดถึงเรื่องฟันไปสองเรื่องแล้วนะ อย่าบอกนะว่าข่าวต่อไปของยี่หวาเนี่ยจะเป็นเรื่องฟันเหมือนกัน
ไม่ใช่เลยค่ะนับทอง ข่าวของยี่หวาเนี่ยนะคะ ไม่ใช่เรื่องฟัน แต่ว่ามันเป็นข่าวเจ้าปูยักษ์ค่ะ
ฮะ ปูยักษ์
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวยี่หวาขอถามนับทองหน่อยสิคะ ว่านับทองอ่ะกินปูมากี่ชนิดแล้วอ่ะ
ก็หลายชนิดนั้นนับไม่ถ้วนอ่ะ
ถึงนับทองเนี่ยจะกินปูมาหลายชนิดเนี่ยนะยี่หวาเชื่อว่าปูชนิดนี้นับทองจะไม่เคยเห็นแล้วก็จะไม่เคยกิน
ฮะ แล้วมันเป็นปูอะไร แล้วชื่อปูว่าปูอะไรอ่ะ
อยากจะรู้ใช่ไหมล่ะ งั้นเดี๋ยวไปดูรูปกันเลยค่ะ
โอ
เห็นไห้มล่ะคะ
นี่ปูหรือบ้านคะ
นี่ปูยักษ์ค่ะ ปูยักษ์มีชื่อด้วยนะคะ มันมีชื่อว่าเจ้าปูยักษ์แทสเมเนียนค่ะ มันมีน้ำหนักถึง 15 ปอนด์หรือ 6.8 กิโลกรัม มีกระดองกว้างถึง 15 นิ้ว และเจ้าปูตัวนี้นะคะ มันเคยนำไปแสดงในพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำประเทศอังกฤษค่ะ
โอ้
นับทองและเพื่อนๆลองดูสิคะ เจ้าปูตัวนี้นะคะ มันยังเป็นปูที่อายุน้อยเท่านั้น
ฮะ นี่น้อยเหรอคะ
น้อยค่ะ มันยังโตได้อีก 2 เท่านะคะ
โห ตั้ง2 เท่าเลยเหรอคะ
แต่ว่าเจ้าปูตัวนี้นะคะ มันเกือบจะโดนนึ่งกินละค่ะ แต่ว่าโชคดีที่ชาวประมงชาวออสเตรเลียนะคะ จับมาได้แล้วก็ตัดสินใจขายกับ ขายกับพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำประเทศอังกฤษอะค่ะ
ค่ะ
ด้วยราคาถึง 3,000 ปอนด์ ถ้าตกเป็นเงินไทยนะคะ ก็ประมาณ 150,000 บาทเลยอะค่ะ
โอ้โห 150,000 บาท
เป็นไงล่ะคะ ข่าวของยี่หวาตะลึงน่าสนใจไหมล่ะคะ
ก็น่าสนใจอะค่ะ แต่ เนี่ย ช่วงหน้านะคะเราเนี่ยก็จะมี เมนูอาหารนะคะมาให้เพื่อนๆเนี่ยได้ดูกันค่ะว่ามันจะเป็นเมนูอาหารอะไร แล้วก็จะมีแขกรับเชิญคนพิเศษมาให้เราเลือกเมนูอาหารด้วยค่ะ
ค่ะ และนี่นะคะก็คือตัวอย่างเมนูอาหารใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
น่ากินไหมคะเพื่อนๆ
น่ากินไหมคะ
เดี๋ยวมาพบกันช่วงหน้านะคะ
ช่วงหน้าค่ะ